สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 2 ตุลาคม 2568 เหตุการณ์สำคัญในตลาดหุ้นสหรัฐ มีหลายประเด็นที่น่าสนใจ เรามาเริ่มกันเลยครับ 1. ภาพรวมดัชนีตลาดหุ้น ดัชนี S&P 500 ปิดเพิ่มขึ้น 0.1%ที่ระดับ 6,715.35 จุด Dow Jones Industrial Average เพิ่มขึ้น 78.62 จุด หรือ 0.17%ปิดที่ 46,519.2 จุด ดัชนี NASDAQ Composite ขยับขึ้น 0.4%ปิดที่ 22,844.05 จุด แม้เกิดวิกฤตงบประมาณรัฐบาลหรือชัตดาวน์ตลาดก็ยังเดินหน้าทำสถิติสูงสุดใหม่ 2. ปัจจัยขับเคลื่อนตลาด หุ้นเทคโนโลยีและ AI หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและชิปเซมิคอนดักเตอร์ได้รับแรงหนุนจากการที่ OpenAI ประกาศร่วมมือกับบริษัทเกาหลีในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน AI ชื่อว่า Stargate นอกจากนี้ Fair Isaac หรือ FICO พุ่งแรงหลังเปิดตัวโปรแกรมให้ลูกค้าเข้าถึงคะแนนเครดิต โดยไม่ต้องพึ่งบูโรหลัก ซึ่งส่งผลให้หุ้นของ Equifax และ TransUnion ร่วงตาม ชัตดาวน์รัฐบาลสหรัฐ รัฐบาลสหรัฐเข้าสู่ช่วงชัตดาวน์ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2568 ส่งผลให้หลายหน่วยงานของรัฐหยุดให้บริการ และข้อมูลเศรษฐกิจหลายชุดถูกเลื่อนเผยแพร่ การที่ข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญถูกเลื่อนเผยแพร่ทำให้เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ ต้องพึ่งข้อมูลภาคเอกชนมากขึ้นในการตัดสินใจเรื่องดอกเบี้ย 3. ความเสี่ยงและจุดต้องจับตา หากการชัตดาวน์ยืดเยื้อ อาจสร้างแรงกดดันต่อนโยบายการคลัง และการเติบโตทางเศรษฐกิจ ความไม่แน่นอนของข้อมูลเศรษฐกิจ เช่น ข้อมูลแรงงาน ดัชนีอินฟลชันที่ถูกเลื่อนเผยแพร่ อาจเพิ่มความผันผวนให้กับตลาด ความร้อนแรงของหุ้น AI และเทคโนโลยี อาจทำให้เกิดฟองสบู่ในกลุ่มดังกล่าว ถ้าผลประกอบการไม่รองรับการประเมินมูลค่าสูงเกินไป 4. ข้อสรุปและแนวทาง ในวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐ ยังคงแสดงศักยภาพในการดูดซับแรงกดดันจากปัจจัยภายนอก และนักลงทุนให้ความเชื่อมั่นในกลุ่มเทคโนโลยี เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก แม้รัฐบาลจะเข้าสู่ช่วงชัตดาวน์ก็ตาม อย่างไรก็ตาม จุดที่ต้องจับตา คือระยะเวลาของชัตดาวน์และว่าข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญจะกลับมาเผยแพร่ได้เมื่อไหร่ ซึ่งจะมีผลต่อทิศทางนโยบายดอกเบี้ยของเฟด ถ้าคุณติดตามข้อมูลเพิ่มเติม ผมจะอัปเดตให้ทันทีครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม วันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐมีความเคลื่อนไหวที่